กล้อง Olympus E P L สิบ กล้อง mirrorless ตัวคูณที่มาพร้อมขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การถ่ายภาพ สร้างสรรค์ภาพด้วย Art Filter ที่มีให้เลือกถึง สิบหก แบบ ความละเอียดของกล้อง สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมระบบป้องกันการสั่นไหวในตัวกล้อง กล้อง Olympus หรือ โอ เอ็ม System รุ่น E P L สิบ มาพร้อมเลนส์ซูมไฟฟ้าระยะ สิบสี่ สี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่ทำให้เราถ่ายภาพได้อย่างหลากหลาย ทั้งการถ่ายวิว ถ่ายบุคคล ถ่าย close up ก็ได้ง่ายๆ สามารถบันทึกวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม พร้อมหน้าจอที่สามารถพลิกเซลฟี่ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้เราถ่ายภาพได้อย่างสนุกในฉบับของคุณ มีแฟลช built-in สำหรับการถ่ายภาพในตอนกลางคืน เพื่อให้ดูสวยงามและเป็นธรรมชาติ กล้อง Olympus E P L สิบ มีระบบ Wi-Fi และ Bluetooth เพื่อทำให้เราดึงไฟล์ภาพจากกล้องเข้าสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆ ด้วยแอป โอ เอ็ม Image Share โปรโมชั่นดีๆวันนี้เพียงซื้อกล้อง Olympus E P L สิบ ที่ร้าน Big Camera ของเรา รับฟรี Body Lens Cap มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กล้องและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้าน Big Camera สาขา themallkorat ชั้น สาม